บรรยายด้วยภาพนะจ๊ะ สงกรานต์ที่ผ่านมา ครอบครัวเล็กๆ ก็ ทำตามประเพณีกันเนาะ ลูกก็พาหลานทำ เพื่อให้ลูกได้ซึมซับวัฒนธรรมไทย นี่แหละจ้ะ ความน่ารักของคนไทย ไม่ว่าชาติใดๆก็ต้องมาหลงไหล ประเพณี ที่พาลูกหลาน ดูแลปู่ย่าตายาย ทุกทุกครอบครัว ก็ไม่ทิ้งประเพณีไว้ เพื่อให้ลูกได้ซึมซับกันเนาะ ลูกเขา เห็นเราทำ เวลาเขาโตไป เขาก็จะได้ดูแลพ่อแม่เขา เหมือนเราทำ เล็กๆน้อยๆมีความสุขกันไปนะคะ ความสุข ของชาวชนบท ก็จะประมาณนี้ ให้ภาพบรรยายไปเรื่อยๆจ้า พร้อมดนตรีทางภาคอีสาน มีความเพราะอยู่ในตัว น้องทิวเขา และ รัชชานนท์โสรยา บุญมี ย่าออยฮ่าฮ่าฮ่า มีความสุขกันไปนะคะ ทุกครอบครัว ในโซเชียล บางคนก็เอาออกบางคนก็ไม่เอาออก ความสุขไม่จำเป็นต้องอวดใคร แต่เราอยากอวด <laughs> ว่ากันไปเนาะ หาวิธี อะไรก็ได้ที่ทำให้เรามีความสุขหัวใจเบิกบาน สะดวกที่ไหน ตอนไหน เรายังไม่มีโอกาส ปีนี้ยังไม่ได้ไปหา คุณแม่ของเราเลย เพราะว่ายัง ไม่สมบูรณ์ พรุ่งนี้ก็ต้องเลี้ยงไอ้ตัวเล็ก ใจถึงใจอยู่แล้วเนาะ ต่อจากนี้ไปแล้วก็ใช้ชีวิตมีความสุขกันไปเนาะ คลิปอาจจะลงน้อยหน่อย เพราะว่าสุขภาพตาไม่ค่อยดี ตารู้สึกว่าจะต้องใช้แว่น ใช้แว่นมากๆก็ปวด เอาลงแค่ได้เห็นเพื่อนๆ ได้คุยกับเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้หวัง นี่มีกบบก <laughs> ออกมาเล่นแสงไฟยามค่ำคืน เขาคงนึกในใจว่า เอ๊ะ ทุกทีไม่เห็นมีใครมาเปิดไฟ วันนี้ทำไมบ้านหลังนี้เปิดไฟ ก็เลยออกมาดูเนาะ <laughs> เขาเรียกว่า คางคก หรือกบบก เขาออกมาหากินแมลง เวลาเราเปิดแสงไฟเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ที่เข้ามาจอยกัน คุยกัน ทำคลิปให้สนุกเนาะ คนไหนที่มีความรู้และคอนเทนต์ดีๆ ก็ขอให้ปังๆนะ ส่วนคนที่ไม่มีคอนเทนต์ ก็เล่นเป็นตัวประกอบไปเนาะ เราเป็นตัวประกอบ ถ้าไม่มีตัวประกอบ หนังเรื่องนั้นก็จะไม่สมบูรณ์ <laughs> คิดในทางที่ดี คิดบวก คิดบวกจ้ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ